วันนี้พบกับข้าฮีโร่ใหม่ Tachi หนึ่งในสี่นักรบมังกรจากเกาะแห่งหมอก ยินดีต้อนรับพวกเจ้าเข้าสู่ Hero Spotlight เรียกเขาว่าเสาหลักแห่งหมอกก็ย่อมได้ สกิลติดตัวคือสัญลักษณ์แห่งหมอก4ทิศ ฟาดฟันศัตรูทิศใดหลั่งเลือดเป็นสัญลักษณ์แห่งหมอกให้ค่าในทิศนั้น สร้างความเสียหายกายภาพ 4% HP สูงสุดของศัตรู ฟื้นฟูเลือด 8% ของ HP ที่ค่าเสียไป และวิ่งเร็วขึ้น 50% เป็นเวลา 0.5 วินาที หากข้าได้สัญลักษณ์แห่งหมอกครบทั้ง 4 ทิศ ก็จะเข้าสู่ร่างปลดผนึกของข้านั่นเอง ทำให้ได้รับความเร็วในการโจมตี 25% และโล่ 11% ของ HP สูงสุด รวมไปถึงการโจมตีปกติ 3 ครั้งถัดไปจะเพิ่มโล่ 3% ของ HP สูงสุด ร่างปลดผนึกของข้าจะสร้างความเสียหายจริง แต่จะไม่สามารถติดคริได้เป็นเวลา 6 วินาที สกิล Moon Pierce เมื่อใช้สกิล Tachi จะฟาดคลื่นดาบไปยังทิศที่กำหนด สร้างความเสียหายทางกายภาพ พร้อมกับทำให้วิ่งช้าลง 50% เป็นเวลา 1 วินาที แต่ถ้าหาก Tachi อยู่ในร่างปลดผนึกจะชาร์จพลังเป็นเวลา 1 วินาที ระหว่างนี้จะป้องกันสถานะ ก่อนจะฟาดคลื่นดาบขนาดใหญ่ออกไป สร้างความเสียหายจริง และการโจมตีปกติ 3 ครั้งถัดไปจะเพิ่มความเสียหายของสกิลขึ้น 10% สกิล Brow Beast เมื่อใช้สกิล Tachi จะพุ่งไปยังทิศที่กำหนด สร้างความเสียหายกายภาพ จากนั้นจะฟันกวาดรอบตัวสร้างความเสียหายเท่าเดิมแก่ศัตรูรอบๆ หากอยู่ในสถานะปลดผนึก การโจมตีปกติแต่ละครั้งจะลดเวลา cooldown การสะสมสกิลลง 1 ใน 3 สูงสุด 3 ครั้ง สามารถใช้สกิลนี้ในขณะชาร์จสกิลหนึ่งได้ แต่สกิลนี้จะไม่สร้างความเสียหาย Ultimate Skill Cliff Breaker เมื่อใช้สกิล Tachi จะกระโดดขึ้นไปลอยอยู่บนจุดที่กำหนด พร้อมกับฟันคลื่นดาบลงมา 2 ครั้ง ขณะที่ลอยตัวจะไม่ตกเป็นเป้าหมาย แต่ละครั้งจะสร้างความเสียหายกายภาพ และลดความเร็วศัตรู 90% เป็นเวลา 1 วินาที ก่อนจะลงมาฟันครั้งที่ 3 สร้างความเสียหายกายภาพ จากนั้น Tachi จะเข้าสู่โหมดปลดผนึกทันที นักรบมังกรคนใหม่ จากเกาะแห่งสายหมอก Tachi กับดาบเขี้ยวมังกรคู่ใจ พร้อมที่จะแย่งชิงตำแหน่งเลน Dark Slayer คนโปรดของใครหลายคนไว้ในครอบครอง อีกทั้งร่างปลดผนึกสุดโหดจากการเก็บสัญลักษณ์แห่งหมอกทั้ง 4 ทิศ ผ่านการตีศัตรูในทิศนั้นๆ เมื่อเข้าร่างปลดผนึกจะสร้างความเสียหายจริงไม่ติดคริ และจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี 25% ภายใน 6 วิ ดังนั้น trick ง่ายๆสำหรับ Tachi เป็นการใช้สกิล Moon Pierce เพื่อ slow ศัตรู แล้วใช้สกิล Brow Beat ประชิดตัวเข้าไปเก็บสัญลักษณ์แห่งหมอกในทิศต่างๆ แล้วเข้าสู่ร่างปลดผนึก จบด้วยสกิล Cliff Breaker เพื่อปิดฉาก พร้อมกับใช้สกิล Moon Pierce ในร่างปลดผนึก เพื่อป้องกันสถานะ แล้วไล่ศัตรูที่จะตามเข้ามาประชิดตัวออกไป หรือหากอยากเปิดไฟให้ทีมให้ใช้สกิล Rift Breaker ทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามติด slow และเข้าโหมดปลดผนึกเพื่อพิชิตศัตรู และนี่ก็เป็นการปิดฉากด้วยคมเขี้ยวของนักรบมังกรอย่างข้า Tachi
อย่าลืมแจกเดลเซียน skin ใหม่ฟรีวันที่ 18 กรกฎาคมนี้ และกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมายในเกม ห้ามพลาดแล้วเจอกันในเกมนะ